สวัสดีครับ
สวัสดีฮะขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบมาเจอกันวันนี้ห้าโมงกับอีกเก้านาทีนะฮะ
ครับผม
กลับมาพูดคุยกันสี่ตองหนึ่งหกเก้าเก้า
ครับผม
เรื่องแรกอาจจะเป็นที่พูดถึงค่านิยมและความเชื่อผิดๆในสังคมไทยในตอนนี้เพราะว่าเห็นว่าเด็กวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยมักมีพฤติกรรมชอบโชว์
อืม ครับ ใช่
ชอบโชว์แล้วมันจะขัดต่อศีลธรรม
เรื่องโจงครึ่มต่างๆทั้งหลายแหล่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการกอดจูบแฟนหรือว่าการโชว์ว่าเอ้ยฉันมีแฟนฉันมีแฟนหล่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ฮะ คือปกติเมื่อก่อนนี้โอ้โหตายสมัยเราย้อนไปตอนเด็กๆเป็นกระเทยที่พ่อแม่เอาไปรักษาที่พระนะฮะ
เป็นค่านิยมที่ผิดนะ ไม่ได้เลยนะ อืม อืม
เอาไปให้พระพรมน้ำมนต์นึกว่าผีเข้ากัน
ครับ
ทุกวันนี้โอ้โหไปกระเทยที่เปิดเผยกันใหญ่มีผัวมีเมียกันสู้ตาย
ครับ
ทุกวันนี้เด็กมันมีพฤติกรรมที่ขัดต่อศีลธรรมวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเพื่อที่อะไรคุณรู้ไหมฮะสิ่งหนึ่งเขาบอกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมีส่วนเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าต้องการให้ตนเนี่ยเป็นที่รู้จักคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
เหมือนเป็นจุดสนใจอ่ะ
ถูกต้องเมื่อวานนี้เกิดขึ้นอีกแล้วกับกรณีเป็นเรื่องราวของการแชร์ภาพ
อืม ครับ ครับ
ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กของหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
อืม
ชวนให้สมัครเข้าไปชมภาพสุดสยิว
ฮะ
ของนางกับชายหนุ่มขนาดมีเพศสัมพันธ์กันในห้องน้ำ
ในห้องน้ำธรรมดาไม่พอนะครับ ในห้องน้ำของโรงพยาบาลด้วยครับคุณผู้ชม
นั่นไง
นั่นไง
ทั้งๆที่นางเนี่ยยังห้อยสายน้ำเกลืออยู่เลยนะฮะ
อืม โอ้โห
สายน้ำเกลือเนี่ยยังห้อยอยู่ที่แขน
ครับ อ่า
นางยืนยันว่านั่นแหละคือคลิปของนางจริงๆ
อ๋อมีการประมูลให้เข้าไปดูใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่านะฮะจังหวัดสมุทรสงครามโอไอยา
แปลกจริงๆครับ ครับ อืม
ตกอกตกใจกันใหญ่
ครับ
นะครับถึงขนาดที่จังหวัดสมุทรสงครามได้เข้าแจ้งความกับสภ.เมืองสมุทรสงครามนะฮะหลังจากที่ทราบเรื่องคลิปที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่า
ครับ อืม
สถานที่ในคลิปคือห้องน้ำของตึกอายุรกรรม
อืม
และผู้หญิงที่ก่อเหตุคือคนไข้
เป็นคนไข้
ที่มานอนรักษาพักอาการโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เวรกรรม
มันจะไม่อักเสบได้ยังไงล่ะหนู
<laughs> เออ
ขนาดหนูจะป่วยหนูยังไม่หยุดยั้งเลยอูชะนีไทยทุกวันนี้เห็นแล้วปวดจิตมากกระเทยบางทีก็ต้องยอมแพ้
นั่นน่ะสิ อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นอาการของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เข้ารักษาตัวสิบเจ็ด
เมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
เราก็อยากให้มีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อืม
เพราะถือว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับโรงพยาบาลเป็นอย่างมากนะฮะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจทราบตัวของหญิงสาวรายนี้แล้ว
อืม
ซึ่งอาจจะเร่งเรียกมาตรวจสอบปากคำกันอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
หากพบว่าเป็นการกระทำผิดเพื่อการค้าก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนเมื่อเช้านี้เล่าอีกข่าวหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ เรื่องอะไรครับ
ข่าวเรื่องผีโรงพัก
ฮะ
โอ้โหผีในโรงพักที่แบบว่า
โรงพักสอนอไหนครับ
สอนอเดี๋ยวยังไม่พรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องผีในโรงพักโอ้โหกลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหลือเกิน
อ่า อ่า โอเค ครับ
ในโลกโซเชียลขนาดนี้
ครับ
อีกข่าวหนึ่งรู้สึกเป็นธุรกิจแปลกๆ
อีก ใช่ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็มีการขายผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นครีมต่างๆ อาหารการกิน และเดี๋ยวนี้มีการขายบริการแปลก ๆ ครับพี่มดดำเด็ก ๆ คุณชอบทำการบ้านหรือเปล่า
เป็นคนไม่ชอบทำการบ้านชอบลอกการบ้าน
การบ้าน เป็นคนไม่ชอบทำการบ้าน ลอกการบ้านยังดีนะแต่สมัยนี้นะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเขามีบริการทำการบ้านให้คุณแล้วครับ
อืม รับทำการบ้าน
เชื่อไหม รับทำการบ้านเขียนเรียงความทำงานหัตถกรรมต่างๆนะครับผมแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเขียนน่ะ
เออ
คือเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เนี่ยลอกอย่างเดียวไม่พอแล้วนะสามารถจ้างได้แล้วนะครับนะครับผ่านทางโปรแกรม Instagram นะครับผมแล้วก็ ไลน์ นะครับที่มีลักษณะคล้ายกับร้านค้าออนไลน์นะครับผมขายเสื้อผ้าเครื่องประดับและครีมต่างๆแต่ที่น่าประหลาดคือเปิดรับทำการบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการบ้านชั้นประถมมัธยมเรียงความภาษาไทยภาษาอังกฤษงานฝีมือทำได้หมดขอแค่แจ้งรายละเอียดมาและโอนเงินรอรับการบ้านที่บ้านได้เลย
โอ้โห ท่านผู้ชมฮะเห็นอย่างนี้แล้วทำให้ผู้ใหญ่และผู้ปกครองมันเออมันไม่แปลกหรอกถ้าสมมติ
อืม มันน่าเป็นห่วงนะ
ที่จริงเมืองนอกเขามีกันนานแล้วล่ะ
จริงๆนะมันมีแต่มันเป็นระดับมหาวิทยาลัย
อืม มหาวิทยาลัยทำทีส่งทีสิทธิ์ตอนจบอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ก็คือเขียนเรียงความ thesis อะไรอย่างนี้ครับ
แต่นี่เรื่องตั้งแต่ประถมเลยเหรอ
อันนี้มันก็จะทำให้เด็กแบบว่าผมว่าเด็กสมัยนี้ก็จะแบบว่าติดสบายมากขึ้นนะ
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถึงการลอกการบ้านจะเป็นสิ่งที่ผิดนะครับอย่างน้อยเนี่ยข้อมูลมันก็ยังผ่านตาบ้างในการเวลาที่เราลอกการบ้านเราก็ต้องเขียนเราก็ต้องเห็นใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีมันมีบริการแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยผมว่าฉลาดน้อยลงนะ
แน่อ้าวก็เมืองไทยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของอาเซียนแล้วล่ะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยนอกจากจะไม่รู้หนังสือแล้วแล้วก็ยังจะไม่เขียนแล้วจะไม่รู้ข้อมูลด้วยนะครับผมอ่ะก็ผู้ปกครองก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้นะครับอย่าให้เด็ก
ครับ ท่านผู้ชมครับขนาดนี้ข่าวด่วนนะฮะนักบินของสายการบินไลออนแอร์
ใช้บริการแบบนี้ ครับ ครับ
หมดสติกลางอากาศเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เมื่อกี้ที่ใครติดตามข่าวกันมานะฮะสำหรับนักบินของสายการบินไลออนแอร์ตอนนี้หมดสติกลางอากาศแล้วก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กลางอากาศเหรอครับ อ๋อ ครับ อ่า ครับ
เอาอย่างนี้เลยกันครับผู้โดยสารทั้งหมดปลอดภัยนะฮะ
ปลอดภัยอ่ะ
บางทีแบบเอ้ยตายนักบิน
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของของนักบินแล้วกันนะครับ
เสียใจด้วย ช่วงหน้าขาร็อกห้ามพลาดเพราะวงร็อกที่มาสร้างความมันความสุขกับแฟนเพลงชาวไทยมากว่าสิบปีจะมาร้องเพลงให้เราฟังสดๆในรายการ
อ่ะ ครับ
และกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เกิดขึ้นด้วยจะเป็นใครติดตามกันบอกเก้าเล่าสิบฮะ
ช่วงหน้าครับ